สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มูเตทารอตมาแล้วนะคะ มูเตทารอต by Muay ค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของอ่ะอย่าลืมไปน้องดอลล่าก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของคุณธนูนะคะ ชาวราศีธนู ความรักบทที่ หก ประจำเดือนตุลาคมนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้นะคะ เป็นสำรับแรกที่หมวยซื้อมาเลย The Witch Tarot นะคะ เรามาดูกันนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ห้าใบแรกอ่ะ ดู ดูถึงตัวตนของคุณและ ห้าใบหลังตัวตนของคู่ของคุณนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะ คุณธนู อัศวิน ถือเหรียญนะคะ สิบไม้เท้า The Moon Temperance อัศวินถือถ้วยค่ะ ในตัวตนของคุณนะคะ อตอนนี้คุณรู้สึกว่าแบกรับความรักครั้งนี้อยู่เพียงฝ่ายเดียวอ่ะ คุณกำลัง balance อารมณ์อยู่ ไม่ว่าเรื่องราวต่างๆอะไรอ่ะ คุณก็พยายามจะหามาให้ด้วยอัศวินถือเหรียญ แล้วก็อัศวินถือถ้วย ไม่ว่าความรักของคู่ของคุณอาหมวยพูดว่า ไม่ว่าอาหมวยหมายถึงตัวแทนนะคะ สมมติว่าหมวยเป็นคุณธนู หมวยจะพูดเลยว่า ไม่ว่าฉันจะลำบากขนาดไหน ฉันก็จะควบม้า หนทางลำบากขนาดไหน ฉันก็จะควบม้าไปหาเงินหาทองเพื่อมา เอ่อ เพื่อมาให้คุณ แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนทำไมว่า ฉันต้องแบกรับอยู่คนเดียว คุณธนูแบกรับอยู่คนเดียว แล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่า ไม่สดใสเลยเป็น The Moon สภาวะใน ใน ในใจหรือในตัวคุณหรือว่าสภา สภาวะณตอนนี้คุณรู้สึกเหมือนแบบว่า อึมครึมมากเลย อึดอัด สิบ สิบ สิบไม้เท้าแบก แบกหนักอยู่คนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า ฝั่งตรงข้ามคู่ของคุณเนี่ย เขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Hangman King ถือดาบ The Magician The Hermit แล้วก็หนึ่งดาบ อืม หมวยคิดว่าเขาไฟ fighting คุณน่ะ ไม่ว่าเรื่องราวอะไรต่างๆนะ ในเรื่องความรักครั้งเนี้ย เขา fighting คุณ เขารู้จักวิธีการพูดจา รู้จักวิธีว่าจะต้องพูดยังไงกับคุณ จะต้องทำยังไงกับคุณธนู แล้วนะตอนนี้เขาเหมือนแบบว่าห้อยหัวทิ่มลงมาหมด ไม่รู้ว่าคุณทั้งคู่เกิด เกิดข้อพิพาทหรือเบาะแว้งเรื่องอะไรกันนะคะ แล้ว สภาวะณตอนนี้ เขาก็เขาหรือเธอของคุณราศีธนูอ่ะก็เก็บตัวเงียบนะคะ เหมือนแบบเป็น Hermit น่ะ The Hermit น่ะ เก็บตัวเงียบแล้วก็เหมือนแบบ จำศีลเลย เขารู้ว่าอุปสรรคความรักของเราเป็นยังไง เขาขอแบบอยู่เงียบๆดีกว่า เลือกไม่เลือกที่จะไฟจะไฟกับคุณเหมือนที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนแบบเขาเหนื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ หมวยก็ดูไพ่ใต้สำรับว่าเป็นสองเหรียญมา ตอนนี้เขากำลัง รอการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ หมวยคิดว่าบางคู่คุณธนูอาจจะเหมือนกับมีการ invest ร่วมกัน อาจจะร่วมลงทุนร่วมกันก็ได้ ก็ ก็อาจจะเหมือนแบบมีการเบาะแว้งกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตามที่หมวยเห็นเนาะ เป็น เป็นทั้งอัศวินแล้วก็ราชาถือดาบ ก็เบาๆกันนะคะ อย่าทะเลาะกันรุนแรงแล้วนะ ตอนนี้คู่ของคุณธนูอ่ะ หักเป็นหักเลยอ่ะ เพราะว่าไพ่ดาบขึ้นนะคะ เขาพร้อมที่จะไฟ ไฟติ้งคุณเต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขออนุญาตนะคะ <coughs> โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ Oracle ต่อนะคะ Romance Angel ว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณธนูนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ Calling in your soulmate นะคะ Honeymoon Romantic Feeling ค่ะ Repeat your ex นะคะ Your Deserve Love ค่ะ โอเค ก็ถ้าคู่ที่อยู่ณปัจจุบันนี้ที่คุณคบอยู่อาจจะมีการวางแผนไปฮันนีมูนกันไปเที่ยวกันเปลี่ยนบรรยากาศกัน ให้เหมือนแบบมีความโรแมนติกกันมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งถก <coughs> ขอโทษขอโทษไม่ต้องมานั่งถกเถียงกันเหมือนครั้งที่ผ่านมา เขาก็บอกว่าไม่ว่าเรื่องราวอะไรจะเกิดขึ้นเบาะแว้งอะไรกันมาหัวเสียอะไรกันมาก็ขอให้ลืมเรื่องราวเก่าๆกันไปเสียนะคะอย่าทะเลาะกันเลยและเร็วๆนี้ความรักอ่ะก็จะพุ่งชนหาคุณเองอันนี้สำหรับคนที่มีคู่แต่สำหรับคนที่ยังคบคบคุยคุยกันอยู่หรือว่าคนโสดนะคะอาจจะเหมือนแบบคุณได้ร้องขอ ร้องขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณอยากเจอคู่และเร็วๆนี้จะเกิดจะเกิดความรักอย่างรวดเร็วฉับพลันอาจจะมีการวางแผนกันและเริ่มต้นกันด้วยความเป็น romantic feeling นะคะแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยคนโสดนะขอให้ลืมมันไปนะคะคุณจะได้ ความรักครั้งใหม่อย่างรวดเร็วเนาะ เรามาดูนะคะไพ่ Oracle คำตอบของนางฟ้าเขาจะให้คำตอบเกี่ยวกับ สถานะความรักของคุณอย่างไรบ้างเนาะ Yes ค่ะ คนที่คบคนที่คุยอยู่หรือคู่ที่คุณเป็นแฟนอยู่นะตรงนี้นะคะใช่นะ แล้วก็ not the right time improving health นะคะ Be assertive ค่ะ A year from now คู่ที่คบที่คุยอยู่ตอนนี้มันใช่ และคุณนะพร้อมแล้วหรือยังที่จะ ดูแลร่างกายตัวเอง แล้วก็ให้ของขวัญให้รางวัลตัวเอง หมายถึง healing ตัวเองให้แช่มชื่น หัวใจให้เหมือนแบบกลายเป็นแบบคนใหม่ ได้แล้วหรือยัง และณตอนนี้อะค่ะ ยังค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ อย่าเพิ่งตกลงปลงคิดอะไรแต่อย่างใดเนาะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ภายในปีนี้ละค่ะ จะบังเกิดผลลัพธ์ที่มัน โอ be assertive อะ ที่มันเหมือนแบบว่า success แล้วในสิ่งที่คุณต้องการทั้งคู่เนาะในเรื่องของความรักนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าชาวราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับ คุณธนูบ้างนะคะ Aquarius ค่ะ ราศีกุม ราศีมีน และราศี เมษนะคะ ราศีอะไรลัคนาอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณธนูนะคะ ราศีกุม ราศีเมษ แล้วก็ราศีมีน ตรงหรือไม่ตรงยังไงมาคอมเมนต์หมวยกันได้นะคะ แล้วก็ ที่สำคัญบทที่หกนี้นะคะ หมวยขออนุญาตพูดท้ายคลิป บทที่หกนี้นะคะ หมวยก็ยังจะเอาไปสมทบกับบทที่ห้านะคะ ช่วยมูลนิธิเด็ก เด็กที่ติดโควิดแล้วอยู่รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะคะ ติดติดโควิดในภาวะห้อง ไอ ซี ยู นะคะ มูลนิธิเด็กก็มาช่วยกันนะคะ ดูดูดวงดูค่าหมอนะคะ หมวยจะได้นำไป บริจาคมูลนิธิเด็กเยอะๆนะคะ แล้วที่สำคัญหมวยทยอยไปแล้วเนาะ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็มาซื้อขนมซื้อยาซื้ออาหารให้น้องดอลล่าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาช่วยกันดูดวงมาดูค่าครูเยอะๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ หมวยจะไม่เอาความลับของแต่ละท่านไปเปิดเผยหรือเผยแพร่แต่อย่างใด ไม่ต้องกลัวคำถามเลยให้พิมพ์แบบเจาะลึกเจาะตรงประเด็นมาเลยนะคะ เพื่อความแม่นยำของไพ่แล้วก็ตอบโจทย์คุณได้เนาะจะได้รู้แบบตรงๆไปเลยนะคะ แล้วก็ฝากช่องมูเตทาลอตด้วยนะคะมูเตทาลอต by หมวยค่ะ ช่อง YouTube ของหมวยเองอย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ